สบายดีมื้อนี้มาพบกับช่องหงจ่าอีกแล้วมื้อนี้ หงจ่าสิมาพาพี่น้องกินข้าวก้อยหอย ผักกับบักแตง ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหงจ่านำแหน่เด้อช่วยเป็นกำลังใจหงจ่านำแหน่เด้อ หงจ่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ไปเฮามากินข้าวกันยามมื้อเช้าก้อยหอย แซ่บแซ่บ ผักบักแตง <laughs> ก้อยหอยก็มี ใบบักกูด หอมผักบัว หอมผักชีหอมผักหอมป้อมอ่ะ อยู่พี่ก็หอมหอมผักชี ก็ใส่ส้มบักนาวน้ำ มันก็สิแซ่บเลยข้าวคั่ว ใส่กับ เครื่องปรุงมัน แซ่บ ก้อยหอยเชอรี่ อยู่บ้านเจ้าก็หอยเชอรี่คือกันมั้ง แซ่บเบิดกินกระเฮิงอ่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อมากินน้ำมงจ่าเด้อ ก้อยหอยยังมาเช้า กินแต่ตามไรยันพี่น้องเบื่อ <laughs> มื้อใดก็ตำมื้อใดก็ตำครับ แต่หงจ่าบ่เบื่อ เพราะว่ามัก ญาติพี่น้องเบื่อ จะพาเบื่อหงจ่าเด้อเป็นกำลังใจหงจ่านำเด้อ ก้อยหอยทำอยู่บ้านเฮาก็กินตลอด แซ่บอยู่บ้านทำ หอยโหลบ้านเฮา แต่อันนี้มันเป็นหอย หอยเชอรี่หอยเชอรี่จ้ะ อยู่บ้านก็ห้องหอยหอยเชอรี่คือกันมั้ง บ้านเฮาใส่สมมดแดง แซ่บด้วยใส่สมมดแดง ใช่อยู่พี่มันมีหมดแดงนะคะก็ใส่สมมะนาว
ฮัลโหล
ใส่สมมะนาวเอา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
กินข้าวห้ามอะไรอยู่ก็มากินกับพี่น้องเพราะว่ากับพี่น้องมีความสุข
ลอง ลอง
กินแล้วแซ่บกินกับพี่น้องอะแซ่บ
ข้างล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวไม้นี้ ใช้
เบิ่งกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามของจานนำแม่เด้อช่วยเป็นกำลังใจของจานนำแม่เด้อ จะได้มีคลิปต่อๆ ขอบใจคนที่ให้กำลังใจของจานนำแม่เด้อ โอเคฉันกะ ขอตัวกินก่อนจะได้เต็มที่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามของจานนำแม่เด้อช่วยกำลังใจของจานนำแม่เด้อ ของจากก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สบายดี